บริษัท เมธีภูเก็ต จำกัด ผลิตและจัดจำหน่ายมะม่วงหิมพานต์ น้ำมะม่วงหิมพานต์ และสินค้าพื้นเมืองภูเก็ต เปิดกิจการมามากกว่า 50 ปี เริ่มจากก่อตั้งโรงงานผลิตเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบขาว ขายส่งสู่ท้องตลาด โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น พิถีพิถันในทุกขั้นตอนการผลิต สะอาด ถูกหลักอนามัย และมีคุณภาพ เป็นที่น่าเชื่อถือมาอย่างยาวนาน และในปีพุทธศักราช 2530 เจ้าของแบรนด์ได้เปิดร้านจำหน่าย และแปรรูปผลิตภัณฑ์เมล็ดมะม่วงหิมพานต์หลากรส เพื่อเพิ่มมูลค่าขึ้นเป็นแห่งแรกในจังหวัดภูเก็ต อีกทั้งยังพัฒนาสินค้าแปรรูปพื้นเมือง ให้อร่อย มีคุณภาพ และปลอดภัยต่อลูกค้า จนได้รับการยอมรับทั้งในและต่างประเทศ ได้รับมาตรฐาน GMP สินค้าเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ที่นี่จึงไม่เหมือนที่อื่น ผ่านการคัดเมล็ด กรอบ ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีน้ำมัน เพราะใช้วิธีการอบ ไม่มีไขมันทรานส์ เก็บได้นาน 1 ปี มีหลายรสชาติให้เลือก เช่น รสธรรมชาติ รสต้มยำ รสขี้เมา รสวาซาบิ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ด้วย เช่น ปลาจิ้งจ้างสามรส น้ำพริกกุ้งเสียบ แกงไตปลาสำเร็จรูป น้ำมะม่วงหิมพานต์ เป็นต้น สามารถซื้อหาเป็นของฝากได้ รับรองว่าถูกใจผู้รับแน่นอน สนใจสินค้าเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ Line @methi cashewnut บริษัท เมธีภูเก็ต จำกัด